โอ๊ย ออกมาแล้วก็บ่ได้เอาคันยูมาเด้อเนาะ โอ้ย เขาเจ้ากั้นไว้สิไปทางใดล่ะบัดนี้ คือว่าบ่ให้กาย บ่ให้กายมันสิให้ไปทางใด บินไปบ่ได้เดะ บ่ให้กายก็สิกายตั่ว <laughs> เขาเจ้าเฮ็ดถนนลาดยางเนาะ เพิ่นว่าอย่ากายมาเดะนี่ว่าซั้น โอ๊ย ก็สิกายโลดแหล้วเนาะ บ่กายสิไปจั่งใด ถนนลาดยางทางหลังเห็นบ่ ซอยบ้านสาวตุ้ม ฝนก็ตกบัดนี้ เฮ้ย คือว่าฝนบ่ตก ฝนคือมา กรมอุตุนี่ตั๋วล้อกันเนาะ ออกจากบ้านมาขี้มูกย้อยโลด ต้องฟ้าวย่างไปลี้อยู่ใต้ร่มไม้ วันเสาร์พี่น้อง มาไปทำงานด้วยกัน ก้มหน้าย่างนิดน้อย เพราะว่าฝนมันสิย้อยใส่หน้า สาวตุ้มบ่เอาคันยูมาเนาะ แนมเบิ่งก็คือจั่งบ่เห็นเม็ดฝน เบิ่งกรมอุตุแล้วก็ว่าฝนบ่ตกเดะ บัดห่าย่างมา คือมีเม็ดฝนหั้นนี่ สาวตุ้มนี่ถืกตั๋วสองมื้อละ ไป เอามือกั้งโกบส่องเด้ ย้านเมคอัพมันหลุดเนาะ <laughs> กันน้ำอยู่แต่ว่า เอ้ย <laughs> ย้านครีมทาหน้าเหี่ยออก เอามือกั้งโกบส่อง สาวจันทร์ขอร้อง ให้มันเบิดทุกท่า ฮอดละ ฮอดฮ่มไม้ละ ไคแน่บัดเนี่ย เฮาก็มายืนโสกันอยู่นี่ นิ้วโป้งก็มา คนก็ยืนอยู่ผู้หนึ่ง หันบ่ปากจักมันไผ ยายยุพินบ่เดา ขออนุญาตสั่งขี้มูกขี้ลาย <laughs> ขอบคุณนิ้วโป้งเด้อ ขอบคุณท่านผู้ชมหนึ่งท่าน สาวตุ้มก็มานั่งอยู่นี่ โอ๊ย มาเย็นแท้นี่ นั่งอยู่ปูนพี่น้อง ปูนก็เย็นเย็นดากเนาะ ถือขนมมาตอนหนึ่ง บ่ได้ก้มให้หอมเด้ ก้มเอาก็ ฮะ กินขนมไปด้วยนะคะ นั่งกินขนมมีคนดู 17 คนนะ <laughs> สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี FC ทั้ง 34 ท่าน มีอะไรก็ทักทายกันเข้ามา สาวตุ้ม บ้านตำแยถ่ายทอดสดจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ กำลังจะไปทำงานจ้ะพี่น้องจ๋า วันเสาร์ก็เฮ็ดงานเด้ กรรมกรเนาะ บ่แม่นข้าราชการเนาะ สิมาเว้าเรื่องคนใกล้โตสู่ฟังพี่น้องเอ้ย 30 คน นั่งฟังนำสาวตุ้ม อีกสี่คนหนีล่ะ อีกหกคนหนีล่ะ หนีโลด กินขนม มีคนคอมเมนต์เข้ามาจั่งสิเว้าสู่ฟังว่าสิว่าอิหยัง คนใกล้โต พี่น้องเอ้ย ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ คนใกล้โต เฮาเชื่อหยังบ่ได้เลยซุมื้อนี้ บางสิ่งบางอย่างเฮาก็คาดบ่ถึงเนาะพี่น้อง กับคนใกล้โต ผู้ใดเข้ามา อ่านว่ายังไง อาตุล ค่ะ โอ้ย ตกใจแล้วบัดนี้ อาร์ต อาร์ต อะไรสักอย่างเนาะ เขียนเป็นภาษาไทยมาให้สาวตุ้มด้วย ไปๆ มาๆ หนีหมดแล้ว เหลืออยู่แปดคน เหลืออยู่แปดคน แล้วก็คุณอาร์ตเหรอ อุอาตนครา คราสนิซิเหรอ <laughs> อ่านไม่ออกค่ะ ภาษาอังกฤษเขียนเป็นภาษาไทยกำกับมาให้ก็ดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาแล้วก็ทักทายเนาะ เมื่อกี้เข้ามา 34 คน ไม่มีใครทักทายสักคน ใจดำกันจริงๆ <laughs> บ่เป็นหยัง สาวตุ้มมานั่ง มายืนถ่ารถ โอ๊ย นั่งอยู่นี่มันก็หนาวเย็นเนาะพี่น้อง เพราะว่านั่งมันเป็นนั่งแบบนี้เนาะ มันก็เป็นปูนเนาะ ก็เย็นดากเนาะ คันเย็นหน่อยหนึ่งนี่ก็เย็นเข้าไปลึกๆ ในๆ พุ้นเด้ นะคะ ทักทายสวัสดีแล้วว่า เขียนเป็นชื่อภาษาไทยมาเนาะ ชื่ออะไรสาวตุ้มก็ไม่รู้จักเนาะ เรา อ๋อ มีสองคนเหรอ โอ้ ราชิ ราชิเดงเหรอ เขียนเป็นภาษาไทยไว้เด้อ สาวตุ้ม เรายังไม่คุ้นเคยกันเนาะ เดี๋ยวจะแคปเอาไว้ว่าคุณคือใครเนาะ อยู่ที่ไหนคุณ อยู่ที่ไหน คุณอยู่ไหน คุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่ใน ดิฉันอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ Not Thailand เออ ฉันเป็นคนไทย แต่ว่าฉันพำนักอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ กำลังจะไปทำงานนะคะ ธงชาติไทย ขออภัย มารอรถเมล์กำลังจะไปทำงานค่ะ อยากจะพูดเรื่องคนใกล้ตัวนะคะ โอ้ย สะเดามาแล้ว สะเดาเป็นไงสบายดี ไข้แน่หรอบ่เศร้าหรอบ่เป็นไข้เป็นหนาว เอากาแฟมากิน สาวตุ้มสิไปเฮ็ดเวียก เห็นว่ามันแจ้งแล้วนี่ แต่ว่ากับเวลาซ้ำเก่า 7:30 7:27เวลาซ้ำเก่า แต่ว่ามันแจ้งแล้วจักหน่อยนี่สิแจ้งขึ้นแจ้งขึ้นแจ้งขึ้นเนาะ บ้านสาวตุ้มมายืนถ่ารถเมล์นี่ก็สิฮ้อนเด้ เพราะว่ามันแดด แต่ก็อีก 2-3 เดือนนี่ดอกบ่ทันได้แดดดอกปานนี้ <laughs> นะคะก็สวัสดีนะคะ คุณติ๊กมาแล้ว สวัสดีคุณติ๊กค่ะ นะคะ สาวตุ้มกำลังจะไปทำงานขึ้นหัวข้อว่าคนใกล้ตัวนะ สาวตุ้มจะพูดเรื่องคนใกล้ตัวให้ฟัง ซึ่งเราก็ทำงานด้วยกันคุยกันเขาก็เป็นหัวหน้าสาวตุ้มเนี่ยแหละ เสียงยังบ่ดีปานใดสาวตุ้มเจ้าไอหลายตินี่แม่นบ่สวยงามมากฉันมาจากอเมริกานะคะราชิเดงราชิเดง8317คุณมาจากอเมริกาคุณพูดไทยได้หรือเปล่านะคะ คุณเขียนไทยได้เก่งมากนะคะ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ ไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวสาวตุ้มจะไปเยี่ยมหานะคะบัดนี้เรามาเว้ากันต่อเนาะว่าคนใกล้ตัวนี่มันเป็นจั่งใดอิหยังก็สร้างเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้สาวตุ้มก็เคยเว้ากับเลาอยู่ว่าเราต้องหาโอกาส ไปดื่มกินกันไปคุยกันไปเว้ากันออกไปกินข้าวกันนำแหน่จั่งซั้นซี้แต่ว่าเลาบ่แม่นคนออกเที่ยวดอก หัวหน้าสาวตุ้ม แต่ว่าเป็นคนเว้าจิกลิกจกหลอกลักษณะว่านินทาคนปากแปๆนะ เป็นคนบราซิล สวัสดีค่ะพี่สาวตุ้มคนสวยนะคะ น้องจังเป็นสวัสดีค่ะนะคะไพรัตก็ว่าแม่ติ๊กแม่ติ๊กนะคะ คุณติ๊กก็น่าจะเป็น love 5เนาะหัวใจประคับประคองจากน้องจันเปงเนาะตื่นแต่เช้าแท้น้องจันเปงบ่ได้ไปทำงานน้องเปียค่านะคะ จากคุณติ๊กนะเอามาฟังต่อเดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อนสาวตุ้มออกมาก่อนเวลา เพราะว่าออกมาไลฟ์ทำไมไม่ไลฟ์ในบ้าน ไลฟ์ในบ้านลูกอยู่ มันเสียงดังรบกวนเขา แล้วสองเวลาเราเหลือเวลาเราเดินออกมาหน้าป้ายรถเมล์เนี่ย ลงลิฟต์มาเนี่ย มันไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วมันก็ตัด ก็เลยออกมาก่อนเวลาแล้วก็มายืนคุยตรงนี้ ทนหนาวเอาหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ต่อไป5 นาที10 นาที เพราะว่าทำคลิปมันไม่ถึง100ไลฟ์ก็พูดเจาะแจ๊ะอะไรไปก็ได้80 90 100อยู่นะคะไพ่รักกับบามาดามจันเป้งดีครับนะคะให้นะเห็นไหมฝนตกอีกแล้ว ไว้ใจอะไรไม่ได้เลยนะสมัยนี้นะ เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ไว้ใจไม่ได้ เป็นข้าเจ้าหน้าที่ข้าราชการเป็นครูบาอาจารย์เป็นตำรวจก็ไว้ใจไม่ได้เนาะเป็นสสสจ <laughs> ก็ไว้ใจใครไม่ได้สักคนพี่น้องเอ้ย สาวตุ้มสิไว้ใจผู้ใดได้เนาะ ตื่นเช้าทำกับข้าวกิน ยาค่ะพี่ ยาก่อนอาหารหลังอาหารเช้า โอ้ นะคะ โอ้ยเนาะ มันก็เป็นภาระเนาะ อย่างสาวตุ้มวันหยุดนี้ก็ต้องตื่นมากินอาหารเหมือนน้อง โอ้ นกมันบินไปเป็นเส้นเป็นเส้นเลยอะ มันกลับมาจากไซบีเรียเนาะ สวิตเซอร์แลนด์กำลังจะอุ่นขึ้นก็กลับมา บางครั้งเขาไม่ว่าแต่เราก็เกรงใจเนาะ บาง เนี่ย เมื่อวานสาวตุ้มขึ้นไลฟ์ยืนอยู่ตรงเนี้ยนะ มีป้าชนามา มีน้องมานิดามา มี จำไม่ได้แล้วมีห้าคนมา ยังไม่ได้ไปใช้หนี้เขาเลยคุณติ๊ก สวัสดีค่ะคุณไพรัตน์นะคะ จากน้องสาวจันเป้งเนาะ นะคะ สาวตุ้มคนสวยว่าซั่น <laughs> ขนาดทักทายยังหัวเราะนะ ยายยุพินเอ้ย เจ้าเป็นอีหยังเจ้าซะมาหัวแท้ เจ้าสูบซ่าเตี่ย ซะมาหัวดีแท้ สวัสดีซื่อๆก็ได้หัวแล้ว ยิ้มซื่อๆก็ได้ตั๋ว สวัสดีค่ะ ยิ้มสิตอนว่า <laughs> มาโอ้ยเนาะ นะคะ ยายยุพินหัวแตหัวแตน สงสัยต้องคิดค่าหัวเราะแล้วเด้นี่ เพราะว่ามาเห็นสาวตุ้มเจ้าหัวเราะแหม นะคะ หัวเราะเยาะหรืออะไรก็ไม่รู้นะ น้องยุพินคนสวยสวัสดีครับ จากอันไพรัตน์เนาะ สะเดา นะคะ บาดนี้สิเว้าต่อไปคนใกล้ตัว คนใกล้ตัวเฮานี่ใกล้คักๆนี่เด้ ยามทำงานยามมีความสุขต่อกันก็กอดกัน กอดกันลักษณะกอดกันแบบว่า ยินดีชื่นชมน่ะนะ บ่แม่นกอดลูบจูบคลำเด้ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงเนาะ หัวหน้าสาวตุ้มนี่ล่ะ หว่างปีใหม่หั้นเขาก็ปิด 2 อาทิตย์เนาะ สาวตุ้มก็ปิดโรงแรม ปิดวันเถาะ เฮาก็หยุดอยู่บ้าน ก็บ่ได้ติดต่อกันปานใด บัดลาวกลับมาลาวก็ ก่อนสิเดือนธันวาลาวก็เจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะ ลาวเจ็บหลังปวดหลัง บาดนี้กุมภา มกราลาวก็เจ็บหลังปวดหลังอีก ลาวเข้ามาทำงานเมื่อวานนี้เนาะ คนใกล้ตัวคน เป็นหัวหน้าสาวตุ้ม เป็นน้องสาวตุ้ม 4-5 ปี เป็นคนประเทศบราซิล แต่งงานกับคนอิตาลีเนาะ นะคะ ขนาดเมื่อตะกี้ไปบ้านน้องที่อยู่ประเทศขัดห้องน้ำอยู่ เขาไปจอดไว้บอกเขาว่าพิมพ์ไม่เยอะนะ แต่ฟังเขาจนจบ ว่าเก่งแท้ คุณติ๊กนี่เก่งจังเลย หัวอีกแล้วคุณน้องอยู่ เออ แล้วหัวดีๆ ตั๋ว น้องแม่ติ๊กว่าซั่นก็หัว <coughs> นะคะ บาดนี้แล้วล่ะว่า เว้ากันสารทุกข์สุขดิบเนี่ย แล้วเขามาที่ทำงานว่านี่ แล้วเอาตารางทำงานเดือนหน้ามาให้ ก็นั่งเว้ากัน ตอนตะกี้ก็พ้อกันอยู่ดอกวันที่ 5 มกรา ก็บ่ได้เว้าหยังกัน เว้าแต่เรื่องสารทุกข์สุขเจ็บเนาะ ว่าฉันสิหยุดต่อเด้อ <coughs> เธอก็ดูแลตำแหน่งแทนฉันนะ หัวหน้ามอบให้ลูกน้องนะ แต่ว่าเจ้านายก็บ่ได้ว่าหยัง เฮาก็ทำงาน <coughs> เป็นดูแลหน้าที่แทนหัวหน้า แต่ว่าเงินเดือนก็ได้รับส่ำเก่า แล้วก็ลูกน้องก็บ่เคารพดอก เพราะว่าเขาบ่ได้แต่งตั้งเฮาลักษณะเป็นทางการเนาะ เขาบอกสั่งเสียไว้ซื่อ สั่งความไว้ซื่อ ข้อความนี้ถูกระงับนะคะ สงสัยได้ยาดี <laughs> ตอนนี้ก็ระงับเนาะ สุดที่รักยายบุญ สวัสดีจ้าน้องสาวตุ้มนะคะ สวัสดียายบุญค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สาวตุ้มก็เลยเว้าสารทุกข์สุขดิบกัน บัดนี้มันมีลูกน้องผู้หนึ่งลุกไปเอากาแฟมาให้เนาะ สาวตุ้มนั่งอยู่โต๊ะทำงาน หัวหน้าเพิ่นก็เลยถามกันนี่ล่ะว่าเป็นจั่งใดล่ะเธอสิหลบมาทำงานมื้อใดว่าซั่น เพิ่นว่าฉันสิหลบมาทำงาน 20% ก็คือมื้อละ 2 ชั่วโมง จันทร์ถึงศุกร์ว่าซั่น โอ้ ดีแล้วว่าซั่น เธอมาทำงานอย่างน้อยลูกน้องก็ได้เคารพ เฮ็ดเวียกก็สิต้องเร่งมือแหน่ บ่ได้มาเพิ่งแต่หลังเฮานะ เพราะว่าสาวตุ้มนี่ทำงานแบกภาระให้ลูกน้อง จั่งเลยทำงานช้า คันห้องบ่แล้วลูกค้าแขกเข้ามา เจ้านายก็เอิ้นหา ห้องบ่แล้วก็เฮาก็โดนด่าโดนว่าจั่งซี้นะ เฮาก็ต้องเร่งเขา บัดเฮาเร่งเขาบ่ขึ้น เกียร์บ่ไปเลย ใส่เกียร์หนึ่งตลอด สาวตุ้มเกียร์แปด ม้าแล่น ก็เลยเฮ็ดหลายกว่าเขา มันก็เมื่อยก็เจ็บหลังเนาะ เวลาพักผ่อนก็บ่หลายนะคะ ไพรัตก็ให้กาแฟยายบุญนะคะ คุณติ๊กก็ให้หัวใจประคับประคองนะคะ สวัสดีจ้าน้องสาวยุพินคนสวยจากพี่ยายบุญนะคะ สวัสดีจ้าน้องสาวตุ้มนะคะ จากพี่บุญ ค่ะ พี่หญิงใหญ่คนสวยก็น่ารักจุ๊บๆกอดๆค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ ยายยุพินเพิ่นว่า เบิ่งทางข้างเอาเด้อ มานี่ ลาวละว่า กูกะ อาการของกูกะเป็นๆหายๆ จั่งว่าต่อไปนี้หมอสั่งว่าบ่ให้ทำงานหนัก เพราะฉะนั้นกูก็สิมานั่งแต่ตำแหน่งควบคุมเนาะ เป็นบ่ได้ลงมือทำงานนำสูเด้อว่าซั่น สาวตุ้มก็เลยว่าบ่เป็นหยังว่าซั่น สวัสดีจ้ะคุณพี่ยายบุญคนสวยนะคะ สวัสดีจ้าน้องหญิงพจมานจ๋ารักนะคะ กอดกอดจุ๊บจุ๊บจ้านะคะ ปรัชนีคุณตุ้มสวัสดีค่ะ คุณเอื้อสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีจ้าน้องติ๊กจ๋านะคะ จากยายบุญนะคะ เบิ่งเวลาก่อนมันสิเบิดเวลา บัดนี้ลาวก็ว่าอาการป่วยของลาวนี่ก็บ่ดี ก็ดีขึ้นเป็นบางมื้อเนาะ แนวคนมันเจ็บเส้นเจ็บหลัง ลางมื้อก็ดี ลางมื้อก็ชั่ว แต่ว่ายาเธอก็บ่อยากกิน สาวตุ้มว่า เจ้าบ่กินยามันสิรักษาหายหรือ ยามันเป็นตัวประสาน โอ้ย มันเป็นยาพิษ ยานั่นยานี่ อันนี้อันนั้น เธอก็จ่มไปเนาะ สาวตุ้มก็แล้วแต่เธอเลือกเอาสิรักษาแบบใดเนาะ สิรักษาแบบนอนอยู่ซื่อบ่กินยาประสานมันก็บ่ได้เนาะ มันต้องช่วยด้วยกัน คุณติ๊กก็สวัสดีคุณเอื้อนะคะ ยายยุพินกับคุณเอื้อสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีจ้าคุณปรัชนีจากยายบุญนะคะ ไพรัตก็ว่าคุณปรัชนีเอื้อดีครับนะคะ ให้กาแฟมาสองจอกกับดอกไม้สองดอกนะ คุณปรัชนีก็สวัสดียายยุพินด้วยนะคะ พูดต่อเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อน เดี๋ยวมันจะขึ้นหัวข้อไว้ไม่เคยพูดตรงประเด็นสักวันสักที ก็คุยกันไปคุยกันมา เธอบอกว่า เออ กูก็ดีว่าซั่น ตอนปีใหม่เนาะ ที่ทำงานเราเขาก็ไม่ได้ให้ซอง ไม่ได้ให้โบนัส ไม่ได้ให้อะไรเลยว่าซั่น ฉันละถืกลอตเตอรี่ว่าซั่น เธอว่าเบิ่งติ สาวตุ้มละขนคิงลุกยาบโลด คันถืก 200 300 นี่ ลาวก็สิเว้าอยู่ แต่ว่าก็สิบ่น่าตื่นเต้นหวาดเสียวปานนั้นเนาะ สาวตุ้มก็เลยว่า ถืกหลายติว่าซั่น เติบอยู่ว่าซั่น เธอเอาจำนวนตัวเลขมาให้สาวตุ้มเบิ่งแหมพี่น้อง ถืกลอตเตอรี่ 4,500,000 สาวตุ้มว่า ป๊าด คนใกล้ตัว เพิ่นว่า อันลอตเตอรี่อยู่นี่เขาก็สิซื้อแบบไปกาเอาเองก็ได้ คือจั่งบ้านเฮาเขาเลือกเอาจั่งซี้นะ หรือว่าเลือกตัวเลขอยู่แผงลอตเตอรี่จั่งซี้นะ แต่ว่าอันนี้เฮาไปเลือกอยู่แผงก็ได้ เฮาสิกาเอาก็ได้ บาดลาวว่ากูก็กาเล่นกาหัวมื้อวันที่ 25 ว่าซั่น กูก็เอาไปตรวจ กูก็ถืกว่าซั่น คุณติ๊กก็หัวขวัญนะคะ แม่ สวัสดีค่ะ แม่เอื้อปรัชนีจากน้องจันเป็งนะคะ คุณเอื้อก็สวัสดี ยายบุญจ๋านะคะ ปรัชนี คุณเอื้อก็สวัสดี สวัสดีคุณจันเป็งนะคะ ยายบุญก็หัวใจประคับประคองมานะคะ ลาวถืกรางวัลลอตเตอรี่ ลาวถืกรางวัลบ่ที่หนึ่งดอก ที่เท่าใดล่ะบ่ฮู้ แต่ว่ามันเป็นเงินนั่น 4,500,000 เนาะ สาวตุ้มว่า ป๊าด คนใกล้โตคือโชคดี แต่ว่าคือบ่แม่นกูนะ อันลาวก็ปันให้ผัวลาวครึ่งหนึ่ง ลาวก็เอาไว้ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าลาวก็ยังสิมาทำงานอยู่แค่ 20% อีก 80% ก็ประกันป่วยจ่ายจั่งซี้เนาะ ใกล้สิเบิดเวลาแล้วเด้ Bonjour บาดนี้ อันสาวตุ้มก็ว่า ห้วย ตอนปีใหม่เนาะ ลาวว่า เฮามาซื้อหุ้นกันบ่ตุ้มว่าซั่น แต่ว่าเนื่องจากว่ามันฉุกละหุกช่วงสิปิดเนาะ ช่วงสิปิดโรงแรม มันก็ต้องเก็บกวาด ก็เลยบ่ได้ซื้อหุ้นกัน บาดนี้พอบ่ได้ซื้อหุ้นกันแล้ว เลยไปซื้อช่วงปิดไปแล้วเนาะ แฟนเปียถูกครั้งละ 10 ยูโร <laughs> เขาได้ 4,500,000 4,500,000 ยูโรนะน้องจันเป็งนะคะ ยายบุญก็หัวใจประคับประคองนะคะ สาวตุ้มก็เลย ป๊าด คนใกล้โตคือโชคดีแท้ว่า ว่าซั่น คันกูร่วมมือกันกับมึงมื้อนั้นก็สิถืกนำมึงอยู่บ่จักจั่งซี้นะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเนาะ บุญมีแต่กำบัง ก็ซ่างหัวมันเถาะ หาเทื่อมื้อใดประตูดวงเฮาเปิดว่าซั่นดอก สาวตุ้มก็เลยสะออนเงินนำเขา อันมีอยู่ช่องใดล่ะ เพิ่นว่าเงินไม่ใช่ความสุขว่าซั่น สาวตุ้มก็เลยว่า เงินไม่ใช่ความสุข แต่ว่าทุกคนก็แสวงหาเงินเนาะ ทุกคนทำความผิดเพื่อเงิน ทุกคนทำงานเหนื่อยแรงเพื่อเงิน โอ้ย นกตัวน้อยหิวข้าวเหรอลูก ไม่มีขนมมาอีกแล้ว ขนมกินหมดแล้วเนี่ย กินเมื่อกี้นะคะ คุณปรัชนีก็บอกว่า คุณพระสวัสดีค่ะนะคะ ยายบุญก็ให้หัวใจประคับประคองมาเนาะ อันก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ น้องจันเป้งก็ให้สามีถูกรางวัลแจ็คพอต 150 ยูโร 150 ล้านยูโรได้อาทิตย์นี้นะคะ ก็ให้ถูกรางวัลบ่ที่หนึ่งก็ขอให้มันได้จัก 4-5 แสนจั่งซี้เนาะ สะออนนำเขาซะแล้ว สาวตุ้มก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังว่า โอ้ คนใกล้ตัวเนี่ยนะ เราก็เว้าก็เว้ากัน บ่นกัน จ่มกันอยู่ โอ้ บ่ถืกเลขจักเทื่อ ซื้อมีแต่เสียว่าซั่น บาดลาวถืกแหม ลาวถืกลาวได้ 4,500,000 ยูโร หมู่เจ้าคิดเบิ่งเอา เป็นเงินไทย ลาวเป็นคนบราซิล เงินบราซิลมันก็บ่หลายเท่าใดล่ะ ก็สิน้อยกว่าเงินไทยพู้นล่ะเบิ่งทรงนะคะ คุณปรัชนีก็ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณพระสวัสดีค่ะนะคะ ซั้นแล้วก็ดีใจนำเขา ก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง <laughs> <laughs> สาธุขอให้ถูก เออ ขอให้ถูก มันไม่ใช่เงินของเราเนาะ เป็นเงินของเขา มันเป็นหวยรัฐบาล ก็เห็นไหมเหมือนกับคุณเจ๊อะไรนะ คุณอ้อยอะ คุณอ้อยอะ มาดามอ้อยอะ เขาถูกเขาก็มาลงทุนหุ้นกันกับทนายตั้มเนาะ ความจริงถูกขนาดนั้น ไม่น่าจะมาลงทุนอะไรแล้ว นอนตีพุงกินอย่างเดียว ไม่ต้องเอาไปลงทุนอะไรให้มันต้องงอกเงยหรอก ให้ลูกให้เต้าซื้อบ้านซื้อช่องมีครบแล้วก็กินอยู่อย่างพอเพียงมันก็อยู่ได้นะสาวตุ้มว่า ก็ไม่รู้นะคนเรามันโลภมันเมืองพอไม่มีอย่างเงี้ยมันก็ไปลงทุนกะว่าจะงอกเงยแต่ก็ไปโดนทนาย ตั้มต้มเอาซะนี่ทนายตั้มก็อยู่ในคุกในตารางโอ้ยเดี๋ยวนี้แล้วก็ไปฟังเรื่องพระเรื่องเจ้าถ้าเกิดมาไม่เคยถูกเนาะคุณตุ้มก็เลยไม่เคยซื้อก็เลยไม่เคยสาวตุ้มนี่ซื้อนะหลังๆมานี่เพราะว่า อยากจะเสี่ยงดวงเนาะซื้อลอตเตอรี่งวดละ งวดละใบสองใบ ลอตเตอรี่ฝรั่งนะไม่ใช่ลอตเตอรี่ไทยลอตเตอรี่ไทยก็เวลากลับเมืองไทยก็ซื้ออยู่แต่ว่าก็ไม่เคยถูกเนาะไม่เคยถูกแต่หวยใต้ดินนี่เคยซื้อเมื่อตอน อุ๊ย10 ปีมาแล้วมั้งสาวตุ้ม เคยซื้อ คนขับรถ accident อุบัติเหตุแล้วก็ไปเจอทะเบียนรถเขานะคะรางวัลที่หนึ่งไม่ต้องทำอะไรค่ะอยู่แบบพอเพียง <laughs> ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ต้องทำอะไรพระเคยทักว่าโยมไม่ต้องไปเสี่ยงโชคเนาะเพราะเสี่ยงก็ไม่ขึ้นจริงๆเคยไปทำบุญสอยดาว ได้ที่หนีบ <laughs> แต่นั่นมาก็เลยเลิกซื้อลอตเตอรี่ค่ะคุณตุ้มนะคะมันจะหมดเวลาแล้วนะคะสาวตุ้มก็เลยเอาคนใกล้ตัวมาเล่าให้ฟังสั้นๆนะพรุ่งนี้เช้าก็จะไลฟ์ 7:20 โดยประมาณเนาะถ้าใครว่างก็เข้ามานะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะถ้าใครซื้อคุณติ๊ก ถ้าจะฝืนคำสั่งพระก็ลองซื้อดูเผื่อเราจะโชคดีเนาะนะคะ วันนั้นเปียซื้อเลขทะเบียนรถตำรวจที่ตุ้ยนะพี่สาวตุ้มไม่ได้เลยสัน <laughs> โอ้ยนะคะขอบคุณพี่บุญค่ะขอบคุณน้องจันเปงขอบคุณคุณติ๊กขอบคุณสะเดาขอบคุณย่ายุพินขอบคุณ คุณเอื้อนะคะขอบคุณ ผู้ใดอีกล่ะสัวฝรั่งสองคนเนาะ นะคะแล้วก็พบกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะรถเมล์มาแล้ว แต่ฝนก็ยังตกอยู่สาวตุ้มก็จะหลบฝนตรงนี้อีกเพราะว่าออกไปแล้วเดี๋ยวไม่สบายขึ้นสะเดานั่นขี้งห่อนขี้งใหม่มากแล้วมันยากเนาะ ต้องทำมาหากินเด้บ่ได้เอาคันยูมา เพราะว่าบอกว่าฝนสิบ่ตกเนาะนะคะก็ขอบคุณทุกคนเด้อนะคะ คือโชคดีแท้เนาะน้องจันเป้งว่าแฟนเปียถูกครั้งละ10 ยูโรจังว่าเราโชคดีค่ะคนใกล้โตสาวตุ้มนี่ล่ะเป็นหัวหน้านี่ล่ะ นะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วสาวตุ้มก็จะตาม ใช้หนี้ อาจจะช้าหน่อยก็อย่าว่ากันเนาะ สำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้ว <laughs> จะไปทำงานแล้วค่ะรถเมล์มาพอดีแต่ว่ายังไม่ออกไปเพราะว่าฝนมันตกคอก็รู้สึกว่าจะเป็นแหบๆก็ต้องรักษาจากที่เอาผ้าคาดคอก็มาเอาผ้าคาดหัวเนาะบ๊ายบายเด้อสวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ